ช่วง Rich Route สนับสนุนโดย ซี แอล ซี Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ ซี แอล ซี บี ซี Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ บี ซี Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย บี ซี อาร์ Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ บี ซี Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด ไอ พี Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว
สาเหตุที่มากับอาจารย์สัตพลก็เพราะว่าคิดว่าอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้และให้คำแนะนำคือไม่ใช่แค่แค่พาทัวร์ไปดูของอย่างเดียวแต่ว่าอาจจะมีการแนะนำการทำธุรกิจ ช่องทางใหม่ๆนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปดหยวนค่ะ อันนี้เรียนจริงแล้วก็ซื้อจริงนะคะ ถ้าไม่มากับอาจารย์สัตพลนะคะ ไม่มีทางได้ราคานี้แน่นอนค่ะ
แต่ก่อนมามากับเพื่อน ก็ไม่มีการพาไปหาพวกแหล่งสินค้าต่างๆ ก็พาไปแค่เที่ยวสถานที่ต่างๆ เท่านั้นเองก็ไม่มีประโยชน์ อันนี้มีประโยชน์กว่า
ถ้ามีสัมมนาอย่างนี้อีก คิดว่าถ้ามีโอกาส ก็จะไปอีกค่ะ
ได้เจอสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอนะครับ
เวลาแค่สี่วันแต่เปี่ยมไปด้วยด้วยคุณภาพ
ถ้าข้างหน้าอาจารย์จัดสัมมนาอย่างนี้อีกนะฮะก็ผมว่าจะร่วมมาด้วยครับ
ถ้ามีการอบรมอีกมีการจัดทัวร์อะไรแบบนี้อีกคิดว่ามาแน่นอน
ดีใจที่มาในทริปนี้ครับก็ได้เจออะไรหลากหลายถ้ามีโอกาสคราวหน้าเราคงจะได้มาอีก
ดีมากๆค่ะ
สนุกมากเลยค่ะแล้วก็มีสาระมากเลยค่ะ
ได้ความรู้ทุกตลาดเลยนะครับ
เรียนจริงเดินทางจริงซื้อของจริงแล้วก็ประทับใจจริงๆครับ
เรียนจริงเดินทางจริงซื้อจริง สนุกจริงๆครับ
มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่ามันไม่ได้อลังการเนาะแต่มันอลังเกินค่ะ
อลังเกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจยังคงเป็นเทปพิเศษอยู่นะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ตลาดขายส่งเสื้อผ้าไป่หม่า
เราจะอยู่ที่ตลาดไป่หม่านะครับที่เป็นที่วันที่สองนะครับของเราตลาดไป่หม่าก็จะเป็นตลาดค้าส่งเสื้อผ้าที่ใหญ่อันดับต้นๆของเมืองจีนเลยนะครับแล้วก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในกวางโจวนะครับ
ตลาดขายส่งเสื้อผ้าไป่หม่าซึ่งเป็นตลาดขายส่งและเป็นศูนย์กลางของตลาดขายส่งเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดและก็เก่าแก่ที่สุดในเมืองกวางโจวค่ะกับหลักสูตรสัมมนาพร้อมเดินทางศึกษาดูงานณประเทศจีนเรียนจริงเดินทางจริงซื้อของจริงและนำเข้าจริงค่ะ สำหรับตลาดไปหม่าแห่งนี้ก็เป็นตลาดขายเสื้อผ้าส่งที่เจ๋งมากๆเลยแหละค่ะคุณผู้ชมเสื้อผ้าที่มาจากประตูน้ำบ้านเราก็มาจากตลาดไปหม่าแห่งนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตลาดแห่งนี้มีด้วยกันทั้งหมดสิบชั้นค่ะแต่ที่จะคึกคักเป็นพิเศษก็คงเป็นชั้นล่างนี่แหละค่ะเพราะชั้นนี้จะจำหน่ายเสื้อผ้าสตรีหรือว่าเสื้อผ้าผู้หญิงหลากหลายสไตล์มากๆและก็เก๋มากๆด้วยค่ะเพราะว่าแต่ร้านค้านะคะก็จะเปิดเพลงแข่งกันน่าดูแถมกลยุทธ์ในการขายของคนจีนไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมก็ดูสิคะร้านเสื้อผ้าที่นี่ไม่ต้องใช้หุ่นโชว์กันเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาให้พนักงานขายสวมชุดที่ขายกันทุกคนเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ หุ่นของพนักงานขายเก๋ๆ หุ่นดีๆเลิศๆทุกคนเลยล่ะค่ะ ซึ่งทุกร้านก็จะทำเหมือนกันหมดทุกร้านเลยล่ะค่ะ เพื่อเป็นการเรียกลูกค้าที่สุดยอดจริงๆนะคะคุณผู้ชม แหม งานนี้ไม่รู้ว่าจะถูกใจสาวๆ หรือจะถูกใจหนุ่มๆกันแน่นะคะ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการขายที่บ้านเราน่าจะเอามาใช้กันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าไอเดียสุดเก๋เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม จากที่จะใส่ในหุ่นก็นำมาให้พนักงานขายใส่ซะเองแบบนี้ มันเก๋จริงๆนะคะคุณผู้ชม ดูอย่างร้านนี้สิคะ ป้ายราคายังติดอยู่ที่เสื้ออยู่เลยค่ะคุณผู้ชม ไอเดียนี้คุณผู้ชมสามารถนำมาต่อยอดทางธุรกิจได้ดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าเราสามารถเห็นได้เลยนะคะว่าเสื้อผ้าที่เราต้องการจะซื้อ พอใส่ออกมาแล้วจะมาเป็นรูปแบบแบบไหน แหมคนจีนนี่เขาไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชม สัมมนาเรียนจริง เดินทางจริง ซื้อของจริง นำเข้าจริงทั้งทีนะคะ หากคณะนักธุรกิจท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนแล้วแล้วก็ เราก็จะมีไกด์เป็นล่ามที่จะสื่อสารต่อรองราคาสินค้าให้ อย่างกรณีนี้ค่ะ นักธุรกิจท่านนี้สนใจเสื้อเก๋ๆจากประเทศเกาหลี ทางไกด์เราก็เจรจาจัดให้เลยค่ะคุณผู้ชม
นี่ Make in Korea มาหมดเลย
อ๋อ Korea
ค่ะ Make in Korea
โอเคนำเข้าจากเกาหลี
ก็ลักษณะอาจจะอาจจะเป็นลักษณะที่ให้สำหรับคนจีนมาเลือกซื้อของที่มาจากต่างประเทศ
ครับ
ไม่ใช่คนจากต่างประเทศมาเลือกซื้อของแล้วละ
สำหรับเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ ก็จะอยู่กันที่ชั้นหกค่ะ มีเสื้อผ้าหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบบเท่ แบบหรู หรือแบบไหนก็ตามค่ะ พี่แบงค์ของเราก็ยังสนใจเสื้อสูทที่มีดีไซน์เก๋ และก็ดูทันสมัยที่สำคัญค่ะ ราคาไม่แพงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม จากตลาดเสื้อผ้า คณะนักธุรกิจก็เดินทางข้ามไปที่เมืองฝอซานค่ะ ที่เมืองนี้นะคะ ถือว่าเป็นเมืองแห่งอาณาจักรของความยิ่งใหญ่ อลังการ จนกลายเป็นอลังเกิน เมืองนี้เป็นเมืองแห่งเครื่องสุขภัณฑ์และเฟอร์นิเจอร์ค่ะ พี่แบงค์จึงพานักธุรกิจของเรานะคะ ไปเยี่ยมตลาดสุขภัณฑ์ยี่เหมยเจีย เป็นตลาดสุขภัณฑ์แห่งแรกในเมืองฝอซาน และใหญ่ที่สุดค่ะ ใครที่กำลังสร้างบ้าน หรือปรับปรุงโรงงาน พลาดไม่ได้ที่จะไปตลาดแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม เครื่องสุขภัณฑ์มากมายจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าที่นี่ขายอุปกรณ์ทุกชนิดที่อยู่ในห้องน้ำกันเลยค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็พาทีมงานนะครับ มายังย่านสุขภัณฑ์นะครับ ก็อย่างที่อย่างที่คุณเคยบอกนะทุกท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันใหญ่จริงๆมันมากจริงๆมันบิ๊กจริงๆนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นโซนสุขภัณฑ์นะครับ อ่างอาบน้ำอ่างน้ำวนพวกก๊อกน้ำอะไรต่างๆ และก็กระเบื้องนะครับ ที่สำคัญทุกคนบอกว่าโอ้สวยงามมากนะครับ ดีไซน์แปลกตาไม่เหมือนใคร
ราคาก็ถูกมากๆค่ะคุณผู้ชม ดูอย่างนักธุรกิจท่านนี้สิคะ ถึงกับบ่นอุบกับทีมงานเลยนะคะว่า โห ตอนที่ทำบ้านน่าจะเดินทางมาที่นี่เนาะ เสียดายจริงๆค่ะคุณผู้ชม
เสียดายที่ตอนสร้างบ้านไม่ได้มาที่นี่ ตอนที่สร้างอพาร์ตเมนต์ไม่ได้มาที่นี่นะครับราคาที่นี่ถูกกว่าประมาณ สามสิบ
จากตลาดนี้ก็เดินทางไปสู่อาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ ตลาดขายส่งเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือ เลอคองดองมิง อินเตอร์เนชั่นแนลเฟอร์นิเจอร์ซิตี้ ขนาดความใหญ่ก็ตามภาพเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะ สิบเมืองทองของไทยมาอยู่ที่เมืองฝอซานแล้วค่ะ เรียกได้ว่าคณะนักธุรกิจก็ตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่อลังการในสถานที่แห่งนี้มากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ใครที่เคยมองว่าสินค้าจากประเทศจีนไม่ได้คุณภาพ ต้องลองมาที่ตลาดแห่งนี้ค่ะ คงต้องหยุดคิดกันเลยนะคะ เพราะว่าตลาดเฟอร์นิเจอร์ที่นี่มีดีไซน์ที่หรูหรา แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม พี่แบงก์ก็พานักธุรกิจเดินดูสินค้าจากตึกนี้ข้ามไปอีกหนึ่งตึกค่ะ เพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ไม่ได้นั่งเก้าอี้นวดนะคะ เอ๊ะ คุณผู้ชมคะ พี่พินโยเขานั่งเก้าอี้อะไรนะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่มันเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โห ดูลีลาท่าทางพี่เขาสิคะ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะคุณผู้ชม และที่นี่นักธุรกิจก็ได้ซื้อสินค้าติดไม้ติดมือกันไปคนละ สองสาม ชิ้นค่ะคุณผู้ชม ก็แหมราคามันแสนจะถูกขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม การเดินทางในวันที่สามนี้ก็หมดลงที่ตลาดเฟอร์นิเจอร์แห่งนี้ค่ะ ค่ำคืนนี้คณะนักธุรกิจก็จะเข้าพักกันที่เมืองกวางโจว เพื่อที่วันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะไปต่อกันที่ตลาดอิเล็กทรอนิกส์ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม สนุกไหมคะกับทริปในวันนี้ ถ้าสนใจ พลาดไม่ได้กับหลักสูตร สัมมนาพร้อมเดินทางไปดูงานณประเทศจีนครั้งที่สอง Go to China เปิดให้จองกันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมได้ติดตามรายการ Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจ แล้วเกิดแรงบันดาลใจในการต่อยอดธุรกิจณประเทศจีน ห้ามพลาดค่ะ สามารถร่วมเดินทางไปกับพี่แบงค์ได้เลยนะคะ ครั้งนี้เราเดินทางกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ค่ะ พิเศษสุดๆ สี่ เมืองใหญ่ พร้อมดูงานแฟร์ สอง งานใหญ่ที่นักธุรกิจไม่ควรพลาดค่ะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ยี่สิบ ท่านเท่านั้น สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด วันนี้หมดเวลาสำหรับช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ